สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ราคาเต็มคือ500 บาทนะครับ แต่ว่าจะลดให้เหลือ 450 นะครับ โปรโมชั่นใหม่แล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน 2566 มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวง แต่จะมีการย้ายราศีเขาเรียกว่ามัน 5 ดวงก็จริง แต่หมายถึงย้าย 6 ครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะแบ่งอย่างละ 3 พอดีนะ ก็คือต้นกับปลายนะครับ ต้นเนี่ยก็คือคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวปลายจะว่าทีหลังนะครับ แบ่งออกเป็น 2 นั่นแหละนะครับ อย่างละครึ่งนะ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูจากด้านล่าง ลัคนาพิจิกอยู่ตรงนี้ครับ ตนุราศีพิจิกอยู่ตรงนี้ อาทิตย์อังคารยังไม่มานะครับมาในคลิปหน้านะ แต่คลิปนี้อ่ะ คือผมพูดถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับเนี่ยกราฟเนี่ยคือ 30 พฤศจิกายน มันเป็นวันสุดท้ายของเดือน ดังนั้นเนี่ยดาวจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก่อนนะครับ แต่ตามจริงอ่ะมันยังมาไม่ถึงนะ มันอยู่ในเรือนวินาศอยู่ คือคลิปที่แล้วอ่ะอาทิตย์อังคารอยู่ในเรือนวินาศใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่เรือนวินาศนะ และเดือนนี้เนี่ยที่กำลังพยากรณ์อยู่เนี่ยต้นเดือนเนี่ยยังอยู่วินาศอยู่นะครับแต่เดี๋ยวกลางเดือนเขาจะมาทับลักโอเคนะ อย่าตกใจอย่างงงนะทีนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวไม่ได้เดี๋ยวจะพูด ข้างหลังนะครับ แต่อันนี้เราพูดตามนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงง ผมเนี่ยจะงง ดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ ดาวพุธทับหลักมาจากเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนลาภะ มรณะกับลาภะมาพร้อมกันเขาเรียกว่าทุกขลาภนะครับ คนพิจิกเนี่ยได้ทุกขลาภมรณะกับลาภะมาพร้อมกันเขาเรียกว่าดีหนึ่งเสียหนึ่งนะครับ มันเป็นเจ้าเรือนเดียวกันนะ ดาวพุธเลื่อนไปไหน ลาภะก็คือโชคลาภได้โชคลาภที่นั่น แต่ก็มีการเสียโชคลาภมาที่นั่นด้วย มันจะแปลว่า ลาภผลนั้นไม่ทนไม่นาน ลาภผลนั้นไม่จีรังยั่งยืนนะครับ มันหมายถึง มาแล้วก็ไปนะครับเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภเนาะได้ดีครึ่งเสียครึ่งนะครับ พอดาวพุธมาทับลัคปุ๊บ ตัวตนมีเสน่ห์ นะครับลาภาตนุมีเสน่ห์แต่มันมีมรณะมาด้วยหมายความว่าเช่นนะสมมติ แต่ไม่ใช่หมายถึงความรักผมไม่ได้พยากรณ์ความรักนะแต่ผมแค่ยกตัวอย่าง สมมติว่าเรามีเสน่ห์เราพราวในเดือนนี้ถูกไหมครับ แต่มันมีมรณะมาทับด้วยก็อย่างเช่นอย่างรถไฟชนกันอะไรอย่างเพราะเสน่ห์เยอะมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคน นะครับ ก็ดูก่อนนะครับอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้เพราะว่าดาวพุธเขาอยู่ดวงเดียวก็ได้นะแต่มันเล็งไปด้วยไง มันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับกับเพศตรงข้ามที่จะเข้ามา มันก็เลยกลายเป็นว่า บางทีเขาอาจจะนินทาว่าคุณเจ้าชู้เพราะมาหลายคน คุณเนี่ยเป็นคาสโนวาเป็นคาสโนวีอะไรก็ว่าไปนะครับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเขาเรียกว่ามันอาจจะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียมาพร้อมกัน ขออภัยในลุงเกิดขึ้นกลางจอนะครับพอดี ทำยังไงก็ไม่รู้จะมันก็ไม่หายครับ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้นะครับขออภัยในที่นี้ด้วยทีนี้ดาวที่2คือดาวศุกร์นะครับก็สู่ราศีกันวันที่3พฤศจิกายน66ดาวศุกร์ออกจากราศีสิงห์แล้วนะครับเห็นไหมผมพูดไม่ผิดเลย อาทิตย์อังคารพอย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกปุ๊บ ดาวศุกร์จะต้องเดินหน้านะครับเพราะว่ามันต้องห่างได้แค่3ราศีผมพูดไปคราวที่แล้วเนาะ เนี่ยคือกฎของโหราศาสตร์ว่าดาวเคราะห์วงในจะต้องห่างจากอาทิตย์เนี่ย ดาวศุกร์ได้แค่3 1 2 3นับตัวเองด้วยดาวพุธห่างได้แค่1เห็นไหมมันอยู่ข้างหน้าอยู่ได้แค่นี้ไม่สามารถดาวพุธไม่สามารถอยู่ในราศีมังกรได้ยกเว้น อาทิตย์กำลังจะออกแล้วดาวพุธไปองศาแรกๆเนี่ยอันนี้ได้อยู่นะครับแต่หมายถึงว่าเนี่ยเข้าใจไหมเพราะว่าดาวเคราะห์วงในเนี่ย มีวงโคจรสั้นนะครับแต่ดาวเคราะห์วงนอกก็คืออังคารเป็นต้นไปเนี่ยอังคารคือเดือนครึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยจะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นพฤหัส1ปีถูกไหมครับ ประมาณนี้ ทีนี้ ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนอรินะครับอริไปอยู่ในเรือนลาภะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะครับเดินหน้ามาอยู่ในเรือนลาภะดูเหมือนจะดีแต่ก็มีอริมาด้วยนะครับอริ ขออภัยปัตตนิสิปัตตนิไปอยู่ในเรือนลาภะปัตตนิลาภะแปลว่าคุณจะเจอเนื้อคู่นะครับคุณจะได้เจอเนื้อคู่คุณจะเจอเพศตรงข้ามนะครับ โดยไม่คาดฝันดาวเกียรติดาวมฤตยูไม่คาดฝันนะครับแสดงว่าอุบัติการที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะ มาโดยไม่รู้ตัวพูดง่ายมาโดยกระทันหันทันด่วน พูดไม่ได้พูดได้ มาอย่างกระทันหันแล้วกันโอเคจบแค่นี้อย่าพูดต่อ ทีนี้ วินาศลาภะแปลว่าอาจจะเจอในที่ออนไลน์เขาเรียกว่าเว็บไซต์หาคู่ครับแต่มันไม่ควรเนาะการที่ดูเว็บไซต์หาคู่เนี่ย เราไม่รู้นิสัยใจคอเขาเลยอ่ะ การจะ ขนาดจะเจอกันมันก็รู้สึก เอ๊ะจะไปเจอดีไหมอะไรแบบเนี้ยครับเพราะว่าเราไม่เคยเห็นดังนั้นเนี่ยเราน่าจะอยู่กับความเป็นจริงมากกว่านะครับ ดีกว่าที่จะมาอยู่ในออนไลน์เพราะว่าออนไลน์เป็นอะไรที่ปิดบังหมดเลยเข้าใจไหมครับ เป็นลูกเต้าเหล่าใครเงินเดือนเท่าไหร่ละแบบทำงานอะไรไม่มีใครรู้ครับโสดหรือว่ามีคู่อย่างเงี้ยไม่มีใครรู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะเห็น ต่อหน้ากันดีกว่าเนาะนะครับ แต่มันหมายถึงทางไกลแล้วกันเป็นคนทางไกล เช่นเราอยู่กรุงเทพคนคนนั้นต้องมาจาก เชียงใหม่ขอนแก่น อุดรหรือจะเป็นหาดใหญ่ อะไรเงี้ยได้ครับเข้าใจปะ มันจะต้อง คือเขาจะต้องอยู่ห่างไกลจากเราเพราะว่ามันมีวินาศมาด้วย วินาศลาภะหมายถึงอาจจะเจอในออนไลน์ก็ได้แต่มันเป็นจังหวะที่ดีอยู่แต่มันก็ไม่คาดฝันไงผมเลยไม่อยากให้คุณเลือกจากออนไลน์นะครับให้เลือกจากคนแดนไกลดีกว่านะครับเพราะมันจะเข้าดวง โอเคประมาณนี้ ทีนี้ดาวเกตเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่4พฤศจิกายน66อ๋อดาวเกตมาทีหลังแต่ไม่เป็นไรเล็งมฤตยูก็มีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเหมือนกันนะครับเพราะดาวพวกนี้เป็นธาตุลม พวกดาวธาตุลมพวกนี้ราหูเหมือนกันนะมฤตยูธาตุลมเกตธาตุลมราหูธาตุลมพวกธาตุลมจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรืออุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะครับ หมายถึงมาปุ๊บปั๊บโดยเราไม่รู้ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะได้คู่เนื้อคู่แบบไม่รู้ตัวครับ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนผ่านแล้วผ่านอีกผ่านไปเลยอย่างเงี้ยครับแต่คนใหม่จะเจอถ้าคุณเจอคนใหม่คุณจะเป็นเนื้อคู่นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าให้คนที่มีคู่แล้วสละโสดแล้วไปมีคู่นะครับ ต้องเข้าใจด้วยแต่นั้นถ้าคุณทำมันก็คือเวรกรรมของคุณแต่ผมไม่ได้บอกนี่ว่าให้คุณทำแบบนั้นเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะผมแค่พูดพยากรณ์ว่าคนโสดนะครับดังนั้นคนมีคู่แล้วทำก็มันก็เป็นกรรมของคุณเองนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะเพราะผมไม่ได้บอกว่าให้คุณเสี้ยมให้คุณไปเลิกนะครับดังนั้นผมเตือนไว้แล้วนะดังนั้นเนี่ยใคร เลิกกับแฟนแล้วไปเจอคนใหม่เพื่อจะได้เจอเนื้อคู่ก็เรื่องของคุณนะครับไม่เกี่ยวกับผมเนาะ เพราะผมไม่ได้บอกใครให้ไปทำแบบนั้นเนาะประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยสามดวงจบเร็วมากนะครับแต่ผมขอพูดไปอีกนิดนึงเพราะว่า ต้องให้ครบ8นาทีนะครับเพื่อYouTube ก็จะได้ให้แบ่ง รายได้ได้นะครับถ้าเปิดตอนนี้มันจะไม่ได้นะครับ เหลืออีกครึ่งนาทีโอเคเรามาดูจุดอื่นๆอีกนะครับอ่ะเราไปดูราย ปีบ้างดาวรายปีเนาะ ตามจริงเราพูดไปหมดแล้วแต่ที่จะพูดคือ ดาวพุธอยู่ตรงนี้เล็งไม่มีดาวเนาะก็ไม่เป็นไร ดาวศุกร์เล็งราหูเนี่ยไง เห็นไหมครับ เมื่อกี้ลืมพูดไปนะครับดีแล้วที่ยังเหลือเวลาอย่างนี้ครับดาวศุกร์เข้ามาเรือนลาภปุ๊บ มีเนื้อคู่ก็จริงแต่มันเจอราหูศุกร์ราหูคือ รักซ้อนนะครับรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับหมายความว่าเขาราหูคือการบังกันของดวงดาวแปลว่า ไม่เปิดเผยนะครับเขาจะไม่เปิดเผยและปุตตะเนี่ยหมายถึง คู่ใหม่ก็หมายถึงคนโสดจะเจอคู่นะครับแต่ว่าใครมีคู่แล้วอาจจะหมายถึงกิ๊กนะครับปุตตะคือกิ๊กนะครับมันหมายถึงมีซ้ำมีซ้อนนะครับ คุณจะอกหักนะจะบอกให้ศุกร์ราหูเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะหมายถึง คนที่เข้ามาเขาจะไม่เปิดเผย แล้วส่วนใหญ่จะเป็น เด็กด้วยนะครับเราอะแก่กว่าเขาแน่นอนไม่ว่าชายหรือหญิงเราต้องแก่กว่าเขา แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็ยากหน่อยเพราะว่าเขาอายุ อย่างนี้เด็กหน้าแก่แก่หน้าเด็กนะครับเพราะราหูแปลว่าคนแก่นะครับมันแปลว่าคนแก่เลยนะดาวราหูเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็คนแก่แต่มันอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าแก่หน้าเด็ก หรือปุตตะเด็ก ดาวราหูแก่ หมายถึงเด็ก เด็กหน้าแก่แก่หน้าเด็กก็ใช่ไหมครับมันจะเป็นประมาณนี้จะต้องเป็นประมาณนี้เท่านั้นนะครับที่เข้ามาเราจะผิดหวังนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเลือกคนที่แก่หน้าเด็กเด็กหน้าแก่ แก่แล้วแก่เลยเด็กแล้วเด็กเลยโอเคนะเลือกให้มันตรงหมายถึงว่าหน้าก็ดูเด็กนิสัยยังเด็กอีกอันเนี้ยอาจจะใช่ คนที่แก่กว่าเรา แต่ เป็นม่าย นะครับเป็นม่ายเลือกเลยม่ายจบนะครับบอกเลยเป็นม่ายจบแต่ถ้าคุณเลือกคนที่โสดอ่ะ มันต้องไปดูอีกว่ามันจะเกิดรักซ้อนนะศุกร์กับราหูเนี่ยเกิดรักซ้อนเขาเรียกว่าโดนแย่งของรักนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า คุณเนี่ย ควรจะเลือกคนที่เป็นม่ายเลยดีกว่าจบเลยนะครับเพราะม่ายคือ คนที่ผ่านการเดือด ก็เรียกว่าเดือดร้อนเรื่องความรักมาแล้วเข้าใจไหมครับประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ